ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและเยาวชนทุกคนที่รักและชอบการเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆ เข้ากับตัวละครที่มัน buff มาใหม่อ๋อขอโทษนะครับพอดีปักใครจะทำไมมึงไม่ดูดีๆว่าโทษสิเพื่อนให้อภัยกันหน่อยได้ปะ เอ๊ะและตัวละครที่มัน buff แบบ buff แบบเวอร์เกินอลังการ GM ก็ยังไม่ปรับนั่นก็คือ อีชาเองค่ะ
ไอ้น้อง
พร้อมกับลูกของอีฉัน ลูกที่ไหนนั่น เฟอร์บาตบทีสองทีล่วงเลยตบแรงด้วย
เดี๋ยวพี่แบก
ใช่ไหมลิง เออ ก็ว่างั้นแหละ เฮ้ยสรุปว่าไง ดูสิ ดูสิ ดูมันตีแรดดูมันตีแรดโอ้โหตีเร็วแค่ไหนดูสิ ดู เฟอร์บอกลับมาก่อน เฟอร์บอกลับมาก่อน ไม่แม่ ลูกจะตีมันให้ตาย โอ้ยไม่ฟังแม่เลยไหมนะลูกตายไปแล้วนะ เดี๋ยวก็เกิดค่ะ 3 2 1เห็นไหมเกิดแล้ว แลดมวยไทยอีกโอ้ยอย่าเฮ้ย ว่าช้าเฮ้ยมันตีแรงจังหวะเฮ้ยเกือบตายนะเฟอร์บอกลับมาก่อนค่ะกลับมาแล้วค่ะแม่
Has been defeated.
ไปเร็วเร็วเร็วเฟอร์บอเราไปล่างเร็ว เดินตุ้ยใต้เดินตุ้ยใต้ตามน้องแม่ ตามคุณแม่นะตาม ป่าเข้าไปไม่โดนนะแม่ปาเข้า แกรกก็เห็นแม่เองอะปาว่าวสุดๆเลย นี่แกรกดึงว่าวด้วย เห็นหรือเปล่าเพื่อนๆมันว่าวอยู่แล้วมันว่าวตั้งแต่ต้นเกมเลยอะ จริงเหรอลาวิวจริงครับ มันว่าวตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ มันดึงไม่เคยโดน อือหือ เจ็บใจเนาะลาวิว นะดึงว่าวอีกแล้วว่าวทุกดอก และบอกว่าอีชาป่าว่าวอย่ามาบอกแม่ฉันป่าว่าวนะกลับมาก่อนเฟอร์บอ นี่แน่เฟอร์บอมาเร็วมา โอ้ยแล้วทำไมก็มาอยู่แต่ล่างเนี่ยดึงโดนแล้วไม่ว่าวแล้วนะนี่เป็นไงล่ะคิวได้ด้วยเฟอร์บอ
Has been defeated.
เฟอร์บอตีมัน ไม่ตีค่ะหนูไม่ตีจนกว่าแม่จะตี
Double kill.
โอ้ยเลือดแม่ก็เหลือแค่นี้ใช้แม่ตีอยู่เหรอเฟอร์บอเธอตีมันสิเฟอร์บอตีมันตีมันนั่นแหละเฟอร์บอตีมัน สวยเฟอร์บอ ชะเฮ้ยอย่าเฮ้ยเกือบแล้วโอ้ยอีกนิดเดียวกูโดนแน่นอน เอ้ยเอ้ยเฟอร์บอมันตายแล้วพวกเราเร็ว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 รีบมารีบมาเร็วเร็วเฟอร์บอมันตาย อย่างหรอกค่ะดีได้เจอกัน3 2 1เฟอร์บอเกิดแล้วตีเดี๋ยวเฟอร์บอตีเลย ค่ะแม่หนูตีอยู่ แกรกก็เห็นด้วยแกรกก็ตีอยู่ลาวิวก็เหมือนกันครับลาวิวตีอยู่ กลับมาก่อนเฟอร์บอเดี๋ยวตาย เลือดเหลือแค่เนี้ยเลือดหนูกำลังเด้งกลับค่ะ อือหือมันก็พากซะ
Defeated.
ให้เพื่อนมันก็ให้โอกาสเขาได้พากบ้างเถอะ นี่แน่ buff มาอย่างนี้ก็สวยงามสิ ใช่แล้วล่ะครับ buff อย่างนี้ก็สวยเพื่อนเพื่อน พูดดีๆหน่อย เดี๋ยวก็สวนด้วย นี่เลยนี่รู้จักหรือเปล่าแรดนี่นี่แน่นี่นี่แน่ตีให้มันเร็วเข้านี่แน่ตีตีตีนี่ตีตีแรดจะตีอะไรคะนี่นี่เฟอร์บอลกลับมาก่อน จ้ากลับมาแล้ว อาจารย์เฮ้ยเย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 ยเจ๊กลิงมาแล้ว เอาเนี่ย เอาอะไรลิงวัดนั้นจัดให้ นี่แน่ไปเลยนี่แรดตายแน่นอนเนี่ยนี้แรดตายแน่นอน แรดไม่ตาย ไม่ตายฮะไม่เคยตายมวยไทยรอดอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่มวย นี่ไม่ใช่มวยธรรมดา แต่นี่คือมวยหัวโคก อย่าผันนะทุกคนอย่าผันขอร้องอย่าผันเด็ดขาด ทำไมล่ะคะ ทำไมอะทำไมผันไม่ได้ ก็ห้ามผันเด็ดขาด ห้ามผันเด็ดขาดนะครับเด็กๆมันเป็นคำพูดที่ ยัก โอ้ยไม่โดนซานิจะฟาดหัวมันเข้าให้นี่ฟาดเฟือบอมเลยนี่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 
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ทำอะไรล่ะซานิไม่ได้กินมันเลย
ถูกส่งออกไป
โอ้ยจะไม่ได้กินได้ไงล่ะโอ้ยล่าสุดมันเอาเฟอร์บอลมันตบเราไปว่าเล่นเลย เอ๊ะแล้วต้องทำยังไงดีนี่ มาเลยมาเลยกำลังมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เนี่ยนี่เป็นไงล่ะ เออ หอกหายไปไหน โดนแดกไปแล้วหอกอ่ะเฮ้ยเพื่อน เฟอร์บอลมันแดกหอกด้วยเหรอ ใช่ใช่มันแดกไปแล้ว โอ้โหมันแดกได้ทุกอย่างเลยนะเฟอร์บอลตอนเนี้ย เฟอร์บอลกินทุกอย่างไม่เว้น แม้แต่คลิปเฟอร์บอลก็จะกินนี่แรดหลอมาสิเดี๋ยวจะปกป้องแม่เอง สรุปแม่เองนี่มัน ใช้เองเป็นตัวประกันเลยนะเฟอร์บอล เกี่ยวอะไรคะก็หนูเป็น ลูกของแม่หนูก็ต้องตีป้อมนี่ไงเห็นไหมหนูตีป้อมอยู่นี่ไงนี่นี่ตีนี่เห็นไหมตีเร็วด้วยนี่เป็นไงแม่ภูมิใจไหม ภูมิใจสิแม่ภูมิใจในลูกเอามาเลยเฟอร์บอลเอามาเลยลูกเอามาเลยไม่ตาย อะไรเนี่ยโอ้โหอยู่ๆก็มากันสองเลยละ ไม่ใช่สองสิสามมันเอาสามเฮ้ยเพื่อนมันเอามาสามเลยเหรอวะสามนี่สาม โอ้ยมันจะโหดร้ายไปไหนเนี่ย สงสารเนาะเฟอร์บอลเนาะแต่ว่า นี่แน่จะเอาเหรอนี่เอาเฟอร์บอลไปกินก่อนเลยไหมนี่เอาทีหนึ่งไหมฮะนี่เฟอร์บอลตีเร็วด้วยบอกให้ นี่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  นี่แน่ขังเลยนี่นี่เฟอร์บอลตีอีกเฟอร์บอลตีอีกเฟอร์บอล มัน ขอโทษเฟอร์บอลไม่ได้แม่เฟอร์บอลขอโทษ แกรกมาแล้วไม่ต้องกลัว ไม่ได้กลัวอะไรหรอกแกรกนี่แน่นี่นี่นี่ นี่แน่มันโอ้โหนี่โอ้โหนี่มันก็เยอะจัง เออเฟอร์บอลเฟอร์บอลตีเร็วเร็วเฟอร์บอลตีตีอีก เฟอร์บอลตีเร็วตีพวกเราซะเละเทะหมดเลยเนี่ย โหหนียังไงได้เนี่ยโดนตีตุบตับตุบตับแกรกก็ดูดวิญญาณอยู่ แกรกไปไม่ได้ ดูดวิญญาณอยู่นั่นแหละ ย่า Starburst Stream Starburst Stream เป็นไงล่ะเจอ Starburst Stream ของฉันเข้าไป มันต้องเร็วกว่านี้อีก มันต้องเร็วกว่านี้อีก โอ้ยแค่นี้พวกเราก็จะเละเทะอยู่แล้วจะเอาเร็วไปไหนเนี่ยฮะ มันต้องเร็วกว่านี้อีกสิ แค่นี้มันยังไม่ได้อะไรทั้งนั้น เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ซอยให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมวะฮะลาวิว ได้แค่นี้แหละครับเร็วสุดๆแล้ว แล้วทำไมเฟอร์บอลมันตีเร็วอย่างนั้นนะ แน่นอนสิก็มันแอบ buff มาโดยที่ไม่รู้ว่าเฟอร์บอลโดน buff อะไรบ้างนี่เห็นไหมนี่เฟอร์บอลก็ตีตีนี่เห็นไหม เฟอร์บอลตีเร็วตีอีกทีโอ้โหตาย ตายไปเลย เฟอร์บอลตีป้อมเลยเฟอร์บอลลูกตีป้อมตีป้อมลูกเราจะชนะแล้วแม่หนูกำลังตีอยู่นี่ไงนี่นี่นี่ นี่หมาเหรอมาเหรอเหี้ยเฮ้ยมวยไทยเข้าคุณธรรม ศอกอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าศอกแล้วโดนแน่นอน นี่แหละนี่ นี่ นี่แหละเฟอร์บอลตีป้อมโอ้โหป้อมแตกแล้ว วู้วู้ฮู้กว่าจะชนะ เอ้ยมันก็เกินไปนี่เฟอร์บอลนี่มันก็ตีเร็วเกินไปอ่ะ เอายังไงกันต่อดีเนาะเฟอร์บอลเฟอร์บอลสู้ตายยังไงก็ชนะแน่นอน และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ไงวันนี้ก็รับชมด้วยความสนุกสนานนะครับอย่าซีเรียส และใครได้ MVP ล่ะ ไม่รู้สิแต่ได้เม็ดเหลืองไอ้ คิริโตะเองหรืออาเลนเองครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับ MVP มีใครอยากให้ได้บ้างวะเนี่ยนี่ถ้าไม่หลุดแล้วเราได้แน่นอน